ยังไงก็ต้องได้ ไม่ยอมจริงด้วย14,000ฮะ14,000ตามหายไง ได้คืนมาได้คืนมาแล้วมีคูณ8ได้คืนมานะเมื่อกี้ได้คืนมาเลย พอเลยรอบนี้ เพราะว่าไม่อยากโลภมากอะเดี๋ยวลาภหายนะผมเล่นเกมให้มีสตินะครับทุกคน แล้วกาแฟเปล่าโอเคแล้วคูณ8เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม ทองแปรธาตุนะครับผมวันนี้เรามาทุนที่200
Okay.
บาทเดิมนะครับผมเนื่องจากเกมนี้ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับผมเล่นสักหน่อย นะฮะตารางกระจายก็จะเป็นประมาณนี้เลย โอเคมีตัวคูณอันนี้นะครับผม แล้วก็สัญลักษณ์ทองอันนี้เป็น Y นะครับผมตาม step เลย scatter 3ตัว คูณ หมุนแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าจ่ายมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมไม่ได้เล่นนานละเกมนี้นะฮะ เริ่ม bet ที่30ก่อนเลย นี่มันจะเปลี่ยนหน้าจ่ายอย่างนี้นี่ ไม่อย่างไรกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไป แล้วไหลไป แล้วไหลไป โอ้ยไหลขึ้นแล้วถ้าไหลขึ้นคือ10คูณ15นะคือแบบอิ่ม พอคุ้มเลย นี่อ่ะเห็นป่ะ400โอ้โห แล้วไหลเรื่อยๆอ่ะแล้วไหลเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยเข้าไปดิโอ้ย1,900แล้วดูดิ งานใบจัดอ่ะตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันงานใบจัด